นั่งลงค่ะ นั่งลง กินข้าวค่ะ
ปลา
เอาปลา ทีนี้เอาอะโวคาโดค่ะอะโวคาโดลูก อร่อยจังเลย อันนี้เอาปลา ขยับมาทางนี้ลูกมา หันมาเรื่อยๆหันมาเข้ากล้องเลย ไม่ต้องไปไม่ต้องไปเดี๋ยวคุณแม่จะไม่เห็นเร็วๆขยับมาก่อนขยับมาก่อนเร็วๆคนเก่งขยับมาก่อนลูก เอาเช็ดปากด้วยเช็ดปากด้วยเอาผ้าเช็ดปากด้วยค่ะกลืนหรือยังเคี้ยวให้ละเอียดเคี้ยวให้ละเอียด อร่อยเคี้ยวให้ละเอียดลูก
Two blue,
รอบนี้เอาอะโวคาโดใช่ไหม
two blue, purple, sky blue.
อะไรอะไร
Yellow three, yellow three, yellow three, yellow, blue two, blue two.
หนูไม่อยากกินน้ำบ่อยลูก น้ำนะเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวค่อยกิน อย่ากินบ่อย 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 โอ้ พอแล้วน้ำนะ อย่าเพิ่งดูด อย่าเพิ่งดูดลูก เก็บไว้ก่อน กินอิ่มค่อยๆ ดูด ท้องจะโต ไม่ต้องดูดตลอด เอาเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ตรงนี้ลูก เก็บไว้ตรงนี้ อ่ะ อะโวคาโด ทีนี้อะโวคาโด อะโวคาโด โอ้ คำใหญ่เลย อะโวคาโดใหญ่เลย เดี๋ยว เดี๋ยว เห็นหรือเปล่า เอ้า โอ้โห โอ้ จามแท้ๆ